เราคบกันไหม เราคุยกันมานานแล้วนะ
อืม โอเค
แล้วเรื่องพ่อแม่เธอเป็นยังไง
เดี๋ยวเราจะไปคุยกับพ่อแม่เอง
เป็นอะไรอีนิวมึงไม่หมอรอกูเลย
อ๋อ กูขอโทษ กูมีเรื่องกังวลอ่ะ
มึงกังวลเรื่องอะไร
กูกังวลเรื่องที่ว่ากูจะบอกพ่อแม่ยังไงดีอ่ะว่ากูมีแฟน
มึงก็บอกพ่อแม่ไปตรงๆเลยสิแต่ท่านรู้ทีหลังตตุเย่เอาเดะ
ตุเย่เอาเด
เอาตัวแย่เลยเหรอ
ใช่ตุเย่แน่ๆ
แม่ วันนี้หนูพาเพื่อนมากินข้าวนะ
อ๋อโอเคจ้ะพ่อ
แม่ พ่อกับแม่คิดยังไงถ้าหนูมีแฟน
ทำไมทำแบบนี้ล่ะลูกมึงมีแฟนแล้วเหรอ
อือหือถามงี้มีชัวร์
ถ้าหนูมีจริงๆ พ่อกับแม่จะว่าอะไรไหม
มีก็มีได้แต่แม่มีข้อแม้ว่าเกรดอย่าตกต้องพากันเรียนอย่าไปอยู่ด้วยกันสองต่อสองและโดดเรียนแม่เห็นหลายคู่แล้วที่เขาโดดเรียนไปอยู่ด้วยกันแม่ไม่ได้อยากให้มินเป็นอย่างนั้นเลยนะลูกแล้วคุณว่าอะไรไหม
ก็โอเคไหนขอดูหน้าแฟนลูกหน่อยสิ
นี่ค่ะ นี่ค่ะคุณพ่อหล่อมากเลยนะคะ เขาเรียนเก่งมากค่ะ เรื่องของสองคนนี้หนูจะคอยรายงานพ่อกับแม่นะคะ ทุกวินาทีทุกชั่วโมง ทุกวีวีวีของวีอีกทีนะคะ ขอขอขอโทษนะคะมีคนโทรมาค่ะฮัลโหลค่ะ สวัสดีค่ะ ใครคะ
พ่อเหรอครับ ผมผมกินข้าวอยู่บ้านเพื่อนครับพ่อกำลังจะกลับแล้วครับ ครับครับเมื่อเมื่อกี้แซงเสียงแฟนครับพ่อครับ